MobiiScan หรือเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ 3 มิติแบบเคลื่อนย้ายได้ สามารถรองรับการใช้งานขณะผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยในท่านอน เครื่อง MobiiScan ใช้สำหรับวางแผนการรักษาผู้ป่วยหรือเด็กที่มีความผิดปกติบริเวณใบหน้ากะโหลกศีรษะและขากรรไกรด้านใน รวมทั้งสามารถใช้วินิจฉัยและวางแผนในการรักษาผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุบริเวณศีรษะ วางแผนการรักษาบริเวณมือและเท้า สามารถใช้ในห้องผ่าตัดหรือห้องฉุกเฉินได้ เพราะเครื่องได้รับการออกแบบให้เคลื่อนย้ายได้สะดวก หลักการทำงานของเครื่องใช้เทคนิค Cone-beam CT อุปกรณ์หมุนรอบผู้ป่วย1รอบ ใช้ระยะเวลา 12 วินาที เพื่อเก็บข้อมูลดิบในแต่ละมุมมอง จากนั้นมีการประมวลผลสร้างภาพตัดขวางแบบ 3 มิติบริเวณที่เอ็กซเรย์พร้อมแสดงผลเป็น 3 มิติ เพื่อให้แพทย์สามารถวินิจฉัยอาการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สำหรับเครื่อง MobiiScan ได้ผ่านการทดสอบความปลอดภัยทางด้านรังสี จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ผ่านการทดสอบจากศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือ PTEC ด้านความปลอดภัย และได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 13485 แล้ว จึงสร้างความมั่นใจให้ทั้งผู้ป่วยและแพทย์ผู้ใช้งาน
ก็คือพอหมอเอาภาพจากสามมิติให้ดูใช่ไหมคะก็บอกว่าตรงนี้ตรงนี้ผิดปกติควรจะแก้ไขอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูลว่า เขาจะรักษาเรายังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะมีแผนการรักษาที่ ให้ผู้ป่วยรับรู้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือตัว ซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน MobiiScan เนี่ยสามารถวัด ค่าต่างๆของกระดูกได้ สามารถใช้กับผู้ป่วยในทุกกลุ่มที่ต้องการจะเอ็กซเรย์ดูกระดูกกะโหลกหน้า แล้วก็กะโหลกศีรษะครับ
เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์3มิติขนาดเล็ก ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปในพื้นที่จำกัดได้ ในกรณีที่คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณนั้นได้นะครับ ผู้ป่วยระหว่างผ่าตัดอยู่เราต้องการตรวจหารอยโรคใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาเครื่องนี้เข้ามาเอ็กซเรย์บริเวณศีรษะหรือบริเวณแขนบริเวณขาในห้องผ่าตัดได้เลย โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปนอกห้องผ่าตัด ถ้าเทียบกับเครื่องเอ็กซเรย์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า CT scan เนี่ยเป็นเครื่องที่อยู่ในอุโมงค์เนี่ยครับไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ปริมาณรังสีที่ออกมาเนี่ยจะมาก เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจเนี่ยก็จะได้รับรังสีปริมาณมากกว่าเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องนี้
จากเทคโนโลยี Cone-beam CT พัฒนา DentiScan MobiiScan และ MiniScan ในอุตสาหกรรมเครื่องมือและบริการทางการแพทย์ สอดคล้องกับนโยบายพัฒนาประเทศไทยที่มุ่งสู่การเป็นศูนย์สุขภาพแห่งเอเชีย หรือ Health Hub of Asia และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงนวัตกรรมทางการแพทย์ในสังคมไทย ที่สามารถช่วยคนไทยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ รองรับการเติบโตของนวัตกรรมทางการแพทย์ขั้นสูง เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการดูแลสุขภาพของภูมิภาคและระดับสากลในอนาคต